การจับมีดกรีดยางสำหรับมือใหม่ก็จะมีอยู่สามแบบครับผม แบบแรก เอามือขวา จับด้านหน้าแบบนี้เลยครับผม ใช้นิ้วชี้ในการประคองมีด ใช้มือซ้ายสำหรับจับข้างหลังลักษณะนี้อีก แบบหนึ่ง แบบที่สองก็คือสลับกัน แบบนี้ครับผม แบบนี้ก็สามารถกรีดได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้ แบบเดียวกัน อีกลักษณะหนึ่ง เป็นวิธีจับที่สามก็คือการกรีดมือเดียว ใช้ลักษณะนี้ครับผม โอเคนี่ก็คือวิธีการจับมีดสามแบบ เดี๋ยว Hnum thongdang จะกรีดให้ดูแบบ กระตุกมีดและก็ยางออกดี โดยไม่ต้องลอกหน้า จิกหลัง